วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการจัดเตรียมพื้นหลังและสภาพแวดล้อมในการไลฟ์นะคะ อันนี้จะเป็นปัจจัยหลักๆของการจัดฉากจัดแสงจัดอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นปัจจัยหลักๆเลยนะ อย่างแรกก็คือพูดถึงเรื่องของสภาพแวดล้อมกันก่อนเลย สำหรับตัวสภาพแวดล้อมในการไลฟ์สดนะคะ การจัดเฟรมนะคะอาเราควรจะเลือกสถานที่ที่มีความเงียบนะคะ ค่อนข้างที่จะเงียบนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าใครมีห้องห้องนึงนะ ยกห้องห้องนั้นให้เป็นห้องสตูดิโอสำหรับการไลฟ์สดขายของหรืออ่าไลฟ์สดต่างๆนานาได้เลยนะคะ หรือกรณีที่ใครนะคะที่แบบว่าจำเป็นต้องไปไลฟ์นอกสถานที่นะคะ แต่เสียงรบกวนค่อนข้างที่จะดังอาจจะต้องมีตัวช่วยเพิ่มเติมอย่างเช่นไมโครโฟนเป็นต้นเนาะไมโครโฟนเขาก็จะช่วยในการตัดเสียงรบกวนภายนอกทำให้เสียงเราชัดขึ้นอย่างเงี้ยอาจจะนำมาใช้ควบคู่กับการอ่าอัดวิดีโอหรือไลฟ์สดไปด้วยเลยก็ได้เช่นกันนะของในส่วนของการจัดฉากนะคะการจัดฉากนี้ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันทำไมถึงสำคัญเพราะว่าการจัดฉากให้ดูน่าสนใจนะคะอ่ามันจะทำให้คนที่เข้ามาดูหรือคนที่เข้ามาอ่าอ่าเลือกซื้อสินค้าของเรานะมีความเข้าถึงง่ายแล้วก็ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะเพิ่มความน่าสนใจให้คนที่เข้ามาชมนั่นเองนะคะการจัดฉากหลักๆเลยนะคะอาจจะมีแบบว่าเลือกอ่าสถานที่ที่มันแบบว่าเออ จะเลือกสีฉากให้เข้ากับธีมที่เราจะขายของหรือว่าสมมุติเราไลฟ์ขายของอย่างเงี้ยนะตัวเองอาจจะเอาสินค้าที่ตัวเองขายนะคะเข้ามาวางไว้ในเฟรมด้วยก็ได้นะคะสมมุติว่าขายสินค้าเป็นไมโครโฟนไฟไลฟ์สดอ่าตัวเองอาจจะเอาตัวอย่าง sample นะเข้ามาตั้งด้านหลังให้ดูหรือว่าเอาเข้ามาโชว์ให้ลูกค้าเห็นด้วยนะคะหรือสีฉากด้านหลังก็สำคัญเหมือนกันนะเรื่องของสีฉากควรเลือกให้เข้ากับอ่าสีมันตัดกับตัว product เนาะสมมุติว่าตัว product สีดำอาจจะใช้ฉากหลังสีดำเลยอย่างเงี้ยมันก็อ่าตัว product มันก็จะ drop ไปเลยนะตัว product มันก็จะมองไม่เห็นนะอาจจะเลือกสีที่มันตัดกันอย่างสีขาวหรือสีที่มันอ่อนลงมานะคะอย่างนี้ก็เป็นส่วนสำคัญด้วยเหมือนกันส่วนในเรื่องของการจัดแสงจัดไฟจัดฉากอย่างเงี้ยนะเรื่องของการจัดฉากนะอย่างที่ดูคร่าวๆเอา basic basic สำหรับเริ่มต้นง่ายๆดูดูที่เราจัดได้เลยนะคะอย่างเราจัดตรงนี้เราจะตั้งไฟสองตัวซ้ายขวาเนาะเราจะใช้เป็น softbox ทรงสี่เหลี่ยมนะตั้งให้มันขนานกันแล้วก็ตั้งกล้องมือถือตรงกลาง ส่วนฉากฉากหลังเราก็เอามาติดติดด้านหลังนะคะอ่ะก็จะติดฉากหลังเป็นด้านหลังอย่างนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของตัวอ่า ตัวไฟนะคะตัวฉากหลังนะคะอันนี้ก็จัดวางคร่าวๆแบบ basic เลยนะคะอ่าสำหรับใครที่อยากจะนั่งนะคะก็สามารถเอาโต๊ะมาวางเอาเก้าอี้มาตั้งจัดไฟซ้ายขวาเหมือนกันปรับระดับให้แสงมันพอดีกับสายตาของเราปรับกล้องให้พอดีนะคะให้กับให้ขนานกับสายตาของเราฉากหลังก็เหมือนกันนะคะอาจจะปรับให้มันต่ำลงก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักๆของการจัดวางพื้นหลังและสภาพแวดล้อมเลยค่ะ